สวัสดีครับท่านผู้ชม สบายดีเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับช่องบ่าวนั่น Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนั่นก็สิพาพี่น้องมากิน ได้ปลาเผามาพี่น้อง ได้ปลาเผามามื้อนี้ ไปซิดเบ็ดอยู่หนองเลยเนาะ นี่ขึ้นมาเผาเองเลยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ นี่ผักเฮาก็สิมีเนี่ยพี่น้อง สลัดเนาะ แล้วก็มีหอมเป แล้วก็ผักกะหล่ำขาวเนาะพี่น้อง โอ้ย ปีนซะบ่เนาะ <laughs> นี่แล้วก็สิมีขนมข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ปลาเฮาก็ได้ย่างแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เมื่อกี้นี่ พุ้นเห็นบ่ หน้าตาก็สิเปียกๆ หน่อยจักหน่อยเนาะ ก็ขอขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ คนใดที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวนั่นเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวนั่นนำเด้อพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามเนาะ เพื่อจะได้บ่พลาดในคลิปใหม่ๆ ของบ่าวนั่นเนาะ สำหรับคลิปนี้มา ลุยเลยพี่น้อง บัดนี้ เอาหลายใจห่าง โอ้ย น้ำจิ้ม นี่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ บ่อยากเห็นปานใดเนาะพี่น้อง เห็นบ่ น้ำจิ้มเฮามันเป็นสองอย่างเลยพี่น้อง ตำเอง ตำเองนี่ ซีฟู้ดนำ เห็นบ่ ตำเองพี่น้อง แล้วก็สิมีน้ำจิ้มหวานนำเด้อ อันนั้นจัดการเองเลยเนาะ บรรยากาศตอนแลงๆ เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ มา บาดนี้ลุยแล้วได้พี่น้องเอ้ย โอ้ ผักเฮาก็ปลอดสารพิษอย่างดีพี่น้องเอ้ย เก็บมาเมื่อกี้นี่ มาเลยบัดนี้ เอาลายใหญ่ห่างแล้ว นี่ เห็นบ่พี่น้อง พุ้นเนื้อปลา โอ้ เน้นๆ เลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง มีหยังบ่เนาะบาดนี้ จักบาทเนาะพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย เดี๋ยวๆ เอาแจ่วมาไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ บ่าวนั่นสิขอเอาแจ่วมาไว้ตรงนี้เด้อพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง เอ้ย สุดยอดเลยเนาะ <laughs> มาได้บาดนี้ ใส่กับแจ่ว อันนี้เป็นแจ่วหวานเด้อพี่น้อง ปีนซะบ่ถ้วยนี่ก็เนาะพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง ใส่กับผักหอมเปรย์ ใส่กับข้าวปุ้นนำพี่น้อง โอ้ย น้ำจิ้มสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น เห็นบ่พี่น้อง เนื้อปลาเน้นๆ ขาวๆ เนาะ หอมๆ ใส่กับน้ำจิ้มแจ่วหวานๆ จักหน่อยพี่น้อง นี่ ใส่เลยพี่น้อง มันจั่งแซ่บ มีน้ำจิ้มหลายๆ เห็นบ่ มาพี่น้อง เอาละเด้ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ ຄວາມແຊບອີ່ຫຼີ. ເອົາລອງເບິ່ງໂຕນີ້ເນາະບາດນີ້ ລອງເບິ່ງຜັກສະຫຼັດເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງບາດນີ້. ຜັກກາດ ຜັກກາດໃສ່ໄປສອງຄຳແລ້ວ. ລອງເບິ່ງນ້ຳຈິ້ມແຈ່ວຊີຟູດຈັກບາດເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ ລົດຊາດມັນຊິເຂົ້າຄືກັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ແຈ່ວຊີຟູດຂອງເຮົາບາດ. ແຈ່ວຊີຟູດບໍ່ຢາກເຂົ້າປານໃດເດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ນັ້ນວ່າແຈ່ວນີ້ມັນຊິລົງຕົວກວ່າເນາະ ໂອເຄກວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍໂທດເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ກັບຜັກ ໃສ່ກັບປານິນແຊບໆ. ຂໍອະນຸຍາດເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໃສ່ນ້ຳຈິ້ມແຈ່ວຊີຟູດພີ່ນ້ອງ ເມື່ອກີ້ນີ້ ບໍ່ຢາກເຂົ້າທ່າປານໃດເດີ ສູ້ໂຕນີ້ບໍ່ໄດ້ປະ. ນີ້ ແຈ່ວຫວານພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຊິເຂົ້າກັນ ລົງຕົວດີ.
ແຈ່ວຫວານພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົງຕົວ. ຄຳໃຫຍ່ໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຈັ່ງແຊບ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ແຈ່ວ. ສົດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້. ລົງໂຕດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸດຍອດເນາະ. ພາເຂົ້າທີຫຼັງພີ່ນ້ອງ. ລົງໂຕສຸດຍອດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຄຳສຸດທ້າຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບາດນີ້ເດີ ບໍ່ນັ້ນອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เห็นบ่พี่น้อง มา อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว โอเคแล้วพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมากินปลาเผาเนาะพี่น้อง ไปซีดเป็ดมาอยู่หนองเนาะ เผาเองเฮ็ดเองกิน นี่แหละพี่น้อง ก็ขอขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ คนที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวนั่นเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ่าวนั่นนำเด้อพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้บ่พลาดในคลิปใหม่ๆของบ่าวนั่นเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวนั่นก็สวัสดีครับ สบายดี